รู้หรือเปล่า ชาวไทยมิสว่าครั้งหนึ่งทูตสหรัฐที่มาเจรจากับสยามในยุครัชกาลที่ 4 เคยบ่นออกมาคำหนึ่งที่ฟังแล้วถึงกับสะดุ้งครั้งหน้าควรเอาเรือรบมาด้วย จะได้ไม่เสียเวลาแบบนี้ใครฟังก็อาจคิดว่าเป็นบทพูดจากหนังสงครามฮอลลีวูดแต่ไม่ใช่เลย นี่คือถ้อยคำจากปากจริงของเทาเซนแฮรีสนักการทูตจากอเมริกาที่เดินทางมาเจรจากับสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 ช่วงนั้นสยามกำลังเปิดประตูบ้านต้อนรับต่างชาติทั้งฝรั่งฝรั่งจากอังกฤษก็มาอเมริกาก็ไม่ยอมตกขบวนส่งแฮรีสมาทำหน้าที่สำคัญแก้ไขสนธิสัญญาฉบับเก่าที่เอ็ดมันด์โรเบิร์ตเคยทำไว้เมื่อ 20 กว่าปีก่อนเป้าหมายใหญ่ของเขาก็คือขอให้สหรัฐได้สิทธิเสมอกับอังกฤษที่ได้จากสนธิสัญญาเบาริ่งแฮรีสมาถึงปากน้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2399 พอล่องเรือผ่านบ้านเรือนชาวสยามแกถึงกับชมไม่ขาดปากว่าบ้านเมืองเราเรียบร้อยสะอาดตากว่าที่แกเคยเห็นในจีนอินเดียหรือแม้แต่มาลายูเสาบ้านยกสูงพ้นพื้นช่วยให้อากาศแห้งโรคภัยอย่างไข้มาเลเรียก็หลีกได้ไม่ใช่แค่ชอบบ้านแต่ยังชอบคนโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทหารของพระองค์มีระเบียบฝึกดีแต่งกายบางคนก็แบบยุโรปปืนใหญ่ที่ใช้ยิงสลุดต้อนรับก็ได้รับการดูแลเงาวับยิงถวาย 21 นัดอย่างสมพระเกียรติฟังดูดีใช่ไหมชาวไทยมิธแต่พอถึงเวลาเจรจาจริงแฮร์รี่ก็ต้องเจอกับความละเอียดของสยามที่เขาเองยังถึงกับเอ่ยปากว่าเหนื่อยทางไทยเสนอให้มีบางข้อแตกต่างจากที่ทำกับอังกฤษแต่ฝั่งแฮร์รี่ยืนยันเสียงแข็งว่าอเมริกาต้องได้เท่าอังกฤษเป๊ะไม่งั้นไม่เอาและที่ทำให้เขาปวดหัวที่สุดไม่ใช่เนื้อหาใหญ่โตอะไรแต่เป็นเรื่องของคำอารัมภบทใช่แล้วเรื่องแค่คำขึ้นต้นเอกสารก็ใช้เวลาเจรจากันหลายวันสุดท้ายแฮร์รี่เขียนระบายในบันทึกว่าหวังว่าตัวเขาจะไม่ถูกส่งมาที่นี่อีกถ้าคราวหน้าอยากให้เรื่องมันไวส่งเรือรบมาสัก2หรือ3ลำน้ำลึกไม่เกิน16ฟุตแล่นมาถึงกรุงเทพยิงสลุดใส่สักชุดเท่านี้เรื่องก็คงไม่ต้องลากเป็นสัปดาห์เหมือนที่เขากำลังเจออยู่ฟังแล้วก็น่าขำแต่ลึกๆมันสะท้อนอะไรบางอย่างในยุคที่อำนาจการเมืองยังวัดกันด้วยปากกระบอกปืนไม่ใช่แค่กระดาษกับเจตนาดีแต่สุดท้ายสนธิสัญญานั้นก็ผ่านไปได้ในปลายเดือนพฤษภาคมแฮร์ริสเดินทางต่อไปยังญี่ปุ่นไปเป็นกงสุลใหญ่คนแรกของสหรัฐประจำแดนโชกุนที่นั่นแฮร์ริสต้องใช้เวลาถึง 18 เดือนกว่าจะได้เข้าเฝ้าและอีก 4 เดือนในการเจรจาให้บรรลุผลสำเร็จมีข่าวลือว่าเขาเคยมีสัมพันธ์กับเกอิชาวัย 17 ปีข่าวนี้ดังจนกลายเป็นหนังชื่อ The Barbarian and the Geisha แต่บรรดานักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงสิ่งที่แน่แท้คือแฮร์รี่คือตัวอย่างของนักการทูตยุคที่ต้องเจรจาท่ามกลางเกมอำนาจใช้ทั้งปากดาบและเรือรบพ่วงไว้ในใจไทยมิธจะพาไปรู้จักเรื่องเล่าการเมืองโลกที่เกี่ยวพันกับสยามแบบนี้อีกเรื่อยๆอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ